สวัสดีครับ วันนี้เราก็พบกันอีกเช่นเคยครับกับน้ำหมอกฟิชชิ่งครับผม วันนี้เราก็อยู่ที่ บ่อ200ไร่ครับเหมือนเคยตามหารถถังนะครับผม มารอลุ้นกันครับ วันนี้เราจะได้กี่แต้มกี่หางนะครับผม วันนี้เราก็มากัน5 คนนะครับผม ก็มี พี่โรดพี่เปียก แล้วก็นานาอีก2ท่านนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมว่าจะเป็นยังไงครับ สวัสดีครับ พบกับผมน้ำหมอกฟิชชิ่งนะครับผมวันนี้ส่งงานครับ ก็ได้เท่านี้ครับผม กับเหยื่อทำเองครับ พอได้ลุ้นครับบ่อ200ไร่ ที่บางน้ำเปรี้ยวครับผม พอได้ครับสวัสดีครับ